วันนี้ ภารกิจนะครับ เยี่ยมคนป่วยเป็นมะเร็ง เขาชื่อพี่นุชนะครับอยู่คลองสาม ฟื้นฟื้นตัวจากการทำคีโม ปั่นจักรยานจากอุทัยธานีนะครับ สู่ลำลูกกาคลองสามหมู่บ้านดีไลท์นะครับ ครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบน
วัดหลวงพ่อจรัญครับ
หนทางไกล
ขอพักหน่อย
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไห
ฟ้ามันมืดๆครับ
ม
ดังหยาดฝน
แล้ว
บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินโลกา
เจอนบนะครับ ตั้งแต่ปั่นมาเจอคนเดียว ว่าการใส่รองเท้าเป็นผมว่างไว้ก็ได้ครับ
กำลังใจ จากใคร หนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ
ถึงแล้วนะครับ
จากใครหนอ
บ้านเลขที่สิบเจ็ด
ขอเป็นทาน
บ้านเลขที่สิบเจ็ด
ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผา
ฮัลโหลฮัลโหล เหรอ เลยครับ
ด
<laughs>
เก่งมากเลยลูกไปเข้ามา
ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นล่ะ
ก็เสียงอย่างนั้นแต่สิคนแก่แล้วเนี่ย
ไม่แก่
มาเข้ามา
เพิ่งหกสิบเอง
มาเข้ามาลูก
มาใกล้ๆหน่อยดิ
มาใกล้ๆเหรอ
เออไหนเปิดหน้าหน่อยดิ ก็ไม่เป็น โอ้ก็ดูดีขึ้นเยอะเลย
เออเข้ามา
โอ้
โอ้ยแดดร้อนเข้ามาลูก
จืดจืด
ดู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 
อืม
สองคนสุขสันต์วันเกิดนะลูกนะเออมีมันรีบมาลูกอย่างนี้อ่าจ้ะจ้ะ อธิษฐานลูกอืมขอให้ร่ำให้รวยนะลูกนะเจริญเจริญนะลูกนะ
โอ้ ย เงินทองไม่รู้จะไปไหนแล้วตอนนี้
เออเอาเก็บไว้เยอะๆลูกนะนะคะโอเคนะทั้งคู่นะโอเคนะ
ครับ ผมว่าไม่รู้
อืม